ครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันดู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 ด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับผม GOD Z four ผมเพิ่งลงคลิปมาครับ Survival อี พี สองโคตรมันไปนะครับ <coughs> เราจะมาเล่นไอ้นี่ต่อนะ Among Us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  ป่ะเดี๋ยวเราเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า เอ้ยผมเพิ่งโหลดมาเลยนะ หยอกหยอกไม่ใช่เพิ่งโหลด คือเพิ่งลบแล้วเพิ่งโหลด เออ ลบแล้วโหลดงงไหม เออ ถ้างงก็ไม่เป็นไร ลบแล้วโหลดแล้วก็ลบ ลบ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 แล้วก็โหลดแล้วก็โหลดแล้วก็ลบลบลบปั๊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 บกระปั๊บปั๊บปั๊บ อะไรของกูเนี่ย ช่างมันนะ เราจะมาเล่น Among Us กันอีกเช่นเคยวิว เดี๋ยวปรับก่อน โอเค โอเคนะครับ ก็ เริ่มตั้งชื่อกันก่อน ชอบชื่อสั้นๆเออ โอเค Z ก็ต้องมี Z นำหน้า มันตั้งชื่อไม่ได้อะงง โอเค เรียบร้อยนะครับ เราตั้งชื่อเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าเดี๋ยว เดี๋ยวลืมปรับอันนี้ด้วย เล่นกันเลยดีกว่าวู้ย โอเค ถ้าไม่ได้ยินเสียงเราก็ขออภัยด้วย มันน่าจะเป็นที่ แอปอัดนะ เออ น่าจะเป็นที่แอปอัด นี่เราจะเป็น ให้ยาม เอ้ยไม่เป็นยามดีกว่า เป็นคุณหมอน้อย คุณหมอน้อยนี่ เรียบร้อย ไปกันเลย เรียบร้อยไปกันเลย อืม ตามสเต็ป ไปเราเราไปเล่น quest ก่อนทำ quest ก่อน โอเค ปิดเสียงดีกว่านะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันน่าจะไม่นั่นแล้ว มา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  ว้าวว้าว เอ้ย แปลกๆนะ เฮ้ย เดินตาม ว้าว ว้าว กลัว กลัวแม่งเดินตาม ดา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 โอ้โห ในห้องไฟ เป็นห้องที่แบบไม่อยากจะเข้าไปเลย รีบทำให้เสร็จแล้วก็รีบออกดีกว่า เอ้า ชนะเฉย แตกหนึ่งนะครับ ไปเล่นอีกเกมนึง สีดำต้องเป็นของเรา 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 เรียบร้อย เอ้ย สีน้ำตาลต้องเป็นของเรา สีน้ำตาลต้องเป็นของเรา สีน้ำตาลกับ หัวนี่นะครับ หัว หัวอุจิ หัวอุจิ โอเค ปะดึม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  ปะดึมดึม ปะดึม เป็น impostor ว้าว ฮ่าฮ่าฮ่าฉันจะฆ่าพวกแกหมดเลย ทำไมมันง่ายจังอะ จะเป็นหัวอุนจิไปตลอด จะจะจะดัดจะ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 ดัด คนแค่ห้าคนไม่หนุกหรอกนะ รอไปยาวๆยาว ปิดเปิดเสียง โอ้โหคือมิส ตืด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  สีแดงวิ่งตามไป แอบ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  ว้ายังวิ่งตามไป ว่าแล้วไอ้สีแดงไอ้สีแดงเออมึง ฟัก เนาะเราทำไม อืมดูสดไม่สวย กลายเป็นน่องไก่ไปซะแล้ว อู้หู หวัดดีสีเขียว โอ้บุตรท่อบุตรท่อไม่มีใครดูกล้องวงจรปิดเลย แล้วก็ไม่มีใครมาดูศพเราด้วย มาแล้วมาแล้วสีฟ้าเดินมา สีฟ้าเพิ่งเป็นฆาตกรกับเราไปเมื่อกี้นะ เดินเข้าห้องแอดมินแล้วก็จะเจอศพตรงนี้แล้วก็ได้เวลาโหวตกันอีกที อ้าว ผมนึกว่ามันเป็นฆาตกรด้วย กระจกแตก สีแดงครับสีแดง สีแดงสีแดง ตายแล้วไม่เห็นหรอกเอ้ย เรียบร้อย เหมือนเขาเห็นวิญญาณเราอะ บ๊ายบายเจ้าฆาตกร โอเคเราจะใส่หัวนี้ไปเรื่อยๆ เดิน เดิน เดิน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  เดินเดิน เดิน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  เป็นหัวหน้าห้อง เดิน เดิน เดิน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  เดิน เดิน โอเค โอเค เอาเข้ามาทำไม เออ เข้ามาทำไม ฮะ ฮะ เข้ามาทำไม เราจะเป็นอะไร ไปรับชมรับฟังกันเลย ลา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 นั่น ผู้มีที่ล่าเริงมาก รึน ทำทากทำทากไปเรื่อยๆ ฆาตกรมุดท่อขึ้นมานี่จบเลย รู้สึกว่าจะมี การดาวน์โหลด แต่เรารู้แล้วว่าใครเป็นอะ ยูดิชนารี เออมันมีอยู่สองคน งั้นก็โอเค โอเค เดินเดินเดิน เดิน เดิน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  เดินเดิน เดิน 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 เดิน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  เรียบร้อยครับสีชมพูได้บินออกไปจากยาน โอเค โอเคครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ละกันนะครับผม ถ้าทุกคนอยากจะดู คลิปอันไหนต่อก็ ไม่ต้องบอกผมนะครับ เดี๋ยวผมทำเองนะ และช่วยติดตามผมด้วย เพราะว่าผู้ติดตามผมมีอยู่หนึ่งคนเท่านั้น <laughs> เฮ้ยครับ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บาย